คือการปลูกไผ่ระยะชิด นี่คือเอาไผ่ยักษ์มาเป็นตุ๊กตามาให้เห็นนะครับ วันนี้ก็คือโชว์นะแม้แต่ระยะชิดก็ยังเริ่มเทิม ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้จะพาชมไผ่ยักษ์ ยักษ์ตัวนี้ช่วงนี้เราจะให้ชมคือเรื่องของหน่อครับ หน่อมันอลังการมากอลังการมากอลังการมากแล้วก็เคยคุยไปแล้วก็คือว่าเราปลูกระยะชิดนะครับขนาดระยะชิดหน่อยังใหญ่เลยแล้วลำก็จะใหญ่ตามด้วยครับแต่สำคัญคือระยะชิดเนี่ยมันจะทำงานยากไหมก็อยู่ที่เราจัดโซนจัดช่องไฟให้มันสามารถทำงานได้เนี่ยไอตัวนี้เวลาไผ่ยักษ์มันชอบมีแบบนี้นะถามว่ามันรบกวนอะไรมั้งไหมก็แต่งนิดหน่อยนะครับมันก็ไม่ถึงขนาดว่าเป็นแขนงที่มันรกอะไรมากมาย เอ่อยักษ์ตัวนี้เออผมมีอยู่เจ็ดตัวนะ ผมมีอยู่เจ็ดตัวย้ำอีกทีตัวนี้คือตัวที่คนนิยมกันผมว่าเบอร์หนึ่งดีกว่าณปัจจุบันเนี้ย คนนิยมปลูกตัวนี้กัน ทำไมรู้ไหมมันเกลี้ยงมันสวยมันเตะตามันเรียกแขก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีคนทำการตลาดเยอะพอสมควรตัวนี้แต่ในชื่อต่างๆไงมันเลยกลายเป็นว่าคนก็เลยมาปลูกกันเยอะแต่ว่าอาจจะชื่อต่างกันนะนี่คือ Dendrocalamus giganteus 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 หรือว่าเรียกว่าเทียสไปเลยก็ได้ giganteus ทีอัสทีอัสก็เทียสเลย นะครับอาดูหน่อมันครับวันนี้จะโชว์ความอลังการของหน่ออันนี้กอจากหน่อประมาณ หกเจ็ด ปีเฮ้ยกอจากหน่อว่าหน่อจากกอผมพูดสลับอีกแล้ว เอ๊ะแก่ๆนี่ทำไมพูดจาสลับกันไปสลับกันมาอยู่เรื่อยอ่ะนี่นะดูหน่อนะดูนี่อลังการไหม แล้วดูมันออกหน่อนี่แหละปัญหาของเราคือพอเราตัดยอดเยอะๆเพื่อจะตอนกิ่งนะ ไปเรียนรู้เลยหน่อไม่เยอะแต่ดูกอนี้ กอนี้เราไม่ได้ตัดอะไรไปดูทีมันออกทีนะเนี่ยนี่มาดูมุมนี้ไงเนาะนับหน่ออีกแล้วหรือไม่อยากนับอีกหนึ่งสองสามสี่อันนี้คือไผ่ระยะชิดนะครับปลูกจริงๆแต่ก่อนตรงนี้เพื่อตอนกิ่ง เราปลูกไว้เพื่อตอนกิ่งเราก็จะปลูกประมาณสี่สิบกอโดยประมาณนะตายบ้างก็มีแหว่ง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 ไปเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหลือระยะไว้แค่ทีนี้คำว่าระยะชิดคือเม็ดครึ่ง ต่อกอนี่เม็ดครึ่งนี่คือหนึ่งกอ นี่คือหนึ่งกอนี่คือหนึ่งกอตอนนี้มองแล้วมันลามก็หากันหมดแล้วเนี่ย นี่ลามก็หากันแล้วนี่กอหนึ่ง นะดูดิแล้วดูหน่อมันเนี่ยขึ้นทีหนึ่งอันนี้ช่วงที่เรา มีการขายลำออกไป นี่ก็จะได้ออกมาทรงนี้ตัดลำขายออกไปนะ ก็จะได้อันนี้ออกมาอีกอันหนึ่งขายลำไปสองร้อย อันนี้ถ้าเป็นขนาดนี้ผมขายอย่างน้อยก็สองร้อยเหมือนกันก็แสดงว่าโอ้ก็ได้อีกแล้วเนี่ยเห็นไหม อันนี้แล้วเราตัดก่อนก็ได้เพื่อว่าจะตอนกิ่งนะ อ่าลบไปนะ ดูความอลังการของหน่อไม้นะครับถ้าเกิดเราจะกินหน่อไม้นะตอนนี้นะหน่อไม้พวกนี้เราก็สามารถกินกินไปต้มกระดูกหมูอะเอาง่ายๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมนูซึ่งเราก็คิดไว้ก่อนนะเราจะไปทำแบบเมนูหน่อไม้แห้งเมืองจีนเหมือนกันนะครับเราก็ล้างแล้วเราตัดลำไปแล้วเห็นไหมครับนี่ขนาดมันเขาเรียกว่าลำอย่างนี้เขาเรียกว่ากอลอยนะมันลอยออกมามันก็ยังโผล่ขึ้นมาดูตามตาที่มันลอยเห็นไหมขึ้นมานะเดี๋ยวเราอาชีพพวกเราก็เราก็สามารถจะอันนี้ฟอแล้วมั้งหนอนี้ดูท่าทางนี่มาดูฝั่งนี้ดินี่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 สาม กอลอยก็ยังได้หน่ออีกอันนี้ก็คือลำตัดลำไปแล้วนะนี่ดูเราก็ได้ลำอีกอ่ะตัดอีกทีนะโดนหัวคุณไหม ว้าอันนี้แสดงว่าจะแก่หน่อย อ่ะดูนี่ดูหน่อนี่มาดูนี้อลังการไหมโอ้โหสุดยอดเลยครับ คือ คือผมจะพูดให้ฟังอีกย้ำแล้วย้ำอีกนะจริงๆก็คลิปนี้ก็พูดไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าสามารถปลูกระยะชิดได้นี่คือจุดที่เราอยากให้เห็นว่าความแตกต่างของสวนเราคือเราเน้นทำสวนระยะชิดทำไมอ่ะมันต่อไปคนจะไม่มีที่กันเยอะๆแล้วคนจะมีที่ร้อยไร่ห้าสิบไร่เนี่ยผมว่าหายากมากละที่ราคาเดี๋ยวนี้แพงมากเพราะฉะนั้นเราก็มีที่น้อยๆเนี่ยเราสามารถที่จะทำกิจกรรมให้เท่ากับคนมีสวนร้อยไร่ได้โดยการทำระยะชิดแต่เราต้องจัดช่องไฟนะ ข้างนี้นะครับตอนนี้ผมมีแนะนำแบบแต่ก่อนผมก็แค่ชิมลางนะว่าคนจะเชื่อเราบ้างไหมเพราะเราทำไม่เหมือนชาวบ้านเขาเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคนเชื่อเพราะว่าเขาก็เห็นผมทำจริงๆอ่ะเราผมมีตัวอย่างให้ดูคือข้างนี้เดี๋ยวนี้ผมแนะนำสองเมตรแค่นั้นเอง ระหว่างกอหรือระหว่างต้นนะครับสองเมตรสองเมตรสองเมตรแต่แถวเนี่ยผมยังยืนยันว่า ให้สะดวกก็คือสี่เมตรไป เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าเพิ่มอีกหนึ่งเท่าตัวเดิมเขาปลูกกันร้อยต้นถ้ามาสวนผมแล้วเชื่อผมนะแล้วคนไม่เชื่อก็เยอะแยะไป จะกลายเป็นสองร้อยต้นต่อไร่ นะครับแล้วมันไม่ลำบากเหรอไม่ลำบาก คนมามาคุยกับผมในช่วงนี้หรือว่าในในของคอมเมนต์นี้หรือว่าประเด็นนี้คืออะไรรู้ไหมคุณลองดูดินี่สิบห้าเมตรได้มั้ง ถามว่าสิบห้าเมตรลำสิบห้าเมตรคุณเอาเว้นไว้สี่เมตรเนี่ยที่เขาปลูกกันทั่วไปสี่คูณสี่ใช่ไหมสี่เมตรมันก็ไม่สะดวก ไม่สะดวกอ่าลองฟังประเด็นให้ดีนะครับถ้าสมมุติว่าทุกวันนี้คนเขาปลูกกันเนี่ยเขาเว้นสี่คูณสี่นะลำยาวสิบห้าเมตรเนี่ย สี่เมตรก็ไม่สะดวกครับแต่เขาก็ยังดีอ่ะแต่ว่าผมอยากให้ฟังว่าสองเมตรก็พอจัดการได้ นะครับมันก็พอกล้อมแกล้มอ่ะแต่เราได้ของเพิ่มขึ้น นะทีนี้คุณก็จะไปคิดเอาเองว่าโอ้อย่างนี้ฉันก็ต้องมาซื้อไผ่เยอะขึ้นเนี่ยก็แล้วแต่แต่คุณก็ไปสร้างเอาเองก็ได้นั้นเวลาเรามีแค่ห้าไร่นะถ้าคุณปลูกสไตล์นี้นะเท่ากับคุณปลูกกับคนอื่นๆคือสิบไร่คุณมีสิบไร่เท่ากับคุณเท่ากับคนมียี่สิบไร่ นะแปลงผมบางทีผมยังคิดเว่อร์ๆแปลงที่ผมไปเช่าร้อยกว่าไร่นะคุณรู้ไหมผมปลูกสี่ร้อยไร่เอ้สี่ร้อยต้นเท่ากับสี่ร้อยไร่แต่มีบางโซนนะผมปลูกเล่นเข้าไปหกร้อยต้นต่อไร่ก็มี
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
แล้วคิดดูดิ นะแต่มันก็แหว่งๆมันก็มีอะไรก็มีเราก็ตีว่าเอาเอาเป็นว่าแต่ทีนี้มีคนคอมเมนต์ผมซึ่งผมก็เห็นด้วยกับว่าไอ้อย่างนั้นนะนะเราคุณไปจัดใหม่จัดไอ้ที่มันของที่ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวมาขายไม่ได้เช่นไผ่สังนวลผมนี่หกปีแล้วโอ้โหเต็มสวนเลยเป็นพันๆกอเลยผมอาจจะต้องไปสังคายนาออกอันนี้ก็เรื่องส่วนตัวเราอะนะแต่ว่าแชร์ให้ทางทางทีมงานหรือว่าทางทีมที่คนรักไผ่ด้วยกันมองว่าต่อไปเราก็จัดอันไหนไม่ได้เรื่องทิ้งไปแล้วก็เอาตัวที่มีราคามาคนมีพันเยอะก็ไม่ได้ขายได้ทุกตัวนะ บางทีบางคนเราเรายังเราอ่ะสองสามร้อยสายพันธุ์โอ้เราก็โชว์ว่าเรามีเยอะๆก็ขายไม่ได้หรอกครับเพราะคนไม่รู้จัก <laughs> ก็คืออยากจะให้ให้คุยแล้วว่าให้ดูว่าส่วนที่เราคุยไปเนี่ยนะครับก็คือการปลูกไผ่ระยะชิดนี่คือเอาไผ่ยักษ์มาเป็นตุ๊กตามาให้เห็นนะครับวันนี้ก็คือโชว์นะแม้แต่ระยะชิดก็ยังเริ่มเทิมเริ่มเทิม นะลองมาดูความดกครับนี่ดูความดกของเขาโอ้โหเพียบเลยว่ะก่อนนี้คุณ ประมาณเป็นโอ้โหไม่อยากนับหน่อเดี๋ยวเขาจะแซวว่ามีแต่นับหน่อใช่ไหมเพียบไปหมดเลยนู่นนู่นนู่นเพียบไปหมดเลยแต่ว่าแต่งนิดหน่อยก่อน แต่งนิดหน่อยก่อนไหนๆมาแล้ว แต่งให้มันมันก็ร่วงไปมันด้วนไปเองมันฝ่อไปเองนะนี่นี่ไม่ต้องทำอะไรกับมันนะนี่เหมือนเหมือนกันนะไม่ต้องทำอะไรกับมันนะนี่สำหรับคนที่เขาคล้ายๆว่าคนที่ไม่ได้มาอยู่กับเรื่องอ่าอยู่กับมันนะนะปล่อยเลยครับ แม่จะดูดิ ผมว่าตัวนี้ก็เป็นตัวเด็ดอีกตัวคุยประเด็นนึงนะครับตัวนี้คือตัวที่เป็นเบอร์รองๆดีกว่าตอนนี้ผมไม่เห็นแล้วนะผมไม่ได้จับสถิติอะไรมากมายแต่รู้ว่าคนมาปลูกสังมนกันเยอะมาก แล้วตัวนี้คือตัวรองรองลงมา แต่นี้มันมีหลายชื่อกันนั่นเองบางคนเรียกปักกิ่งบางคนเรียกยักษ์อะไรก็ว่ากันไปนะบางคนเรียกอะไรก็ประเภทนี้แหละนะครับมันเลยกลายเป็นว่าชื่อมันซ้ำซ้อนกันคนมาบางคนก็เรียกอีกแบบหนึ่งบางคนเรียกอีกแบบหนึ่งแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นคนปลูกกันเยอะๆรองๆลงมาครับ ก็ก็เป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่ามันมันสวยนะ ความดกของหน่ออันนี้นะแล้วเราก็แต่งไปด้วยดูความดกของมันดิเพียบเลยครับไม่ต้องทำอะไร ดินก็ไม่ถึงขนาดดีมากมายนะครับอันนี้อยู่กอในวัดนะครับเผื่อท่านใดมาแล้วอยากจะชมนะแต่ช่วงนี้สะดวกหรือไม่แค่นั้นเองถ้ามาก็ save ตัวเองไว้ต่างคนต่างกลัวซึ่งกันและกันนะครับก็มาได้เลยครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เรื่องของไผ่ นะครับเดี๋ยวเรามี คลิปต่อไปครับมีเรื่องราวอีกเยอะแยะเลยครับจะนำเสนอครับครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณในการติดตามครับสวัสดีครับ